สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานพรรคไทยสร้างไทยท้าให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีลองขับรถออกจากบ้านโดยไม่มีรถนำเติมน้ำมันรถเองแบบประชาชนจะได้รู้ว่าการที่รถติดมันดีหรือไม่ทำให้คุณธนกรวังบุญคงชนะโฆษกรัฐบาลออกมาตอบโต้คุณหญิงสุดารัตน์ว่าฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียดและเรียกร้องให้เลิกหยิบคำพูดบางช่วงบางตอนของนายกรัฐมนตรีไปวิพากษ์วิจารณ์เพื่อเรียกคะแนนนิยมให้กับตนเองคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ว่าที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครยืนยันว่าการเลือกรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจะไม่มีพรรคการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องโดยคุณสมบัติของรองผู้ว่านั้นเน้นความโปร่งใสซื่อสัตย์เป็นคนทำงานซึ่งจะแบ่งทีมงานออกเป็นสามทีมค่ะได้แก่รองผู้ว่ากทมและเลขานุการที่ปรึกษาทางการเมืองและที่ปรึกษายุทธศาสตร์ค่ะสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะหรือว่า ยู เอ อี กลายเป็นชาติแรกในภูมิภาคเอเชียที่พบผู้ป่วยฝีดาษลิงโดยผู้ติดเชื้อเป็นหญิงวัยรุ่นที่เพิ่งเดินทางกลับจากแอฟริกาตะวันตกทำให้จำนวนประเทศที่พบผู้ติดเชื้อฝีดาษลิงนอกทวีปแอฟริกาเพิ่มขึ้นเป็น สิบแปด ประเทศทั่วโลกค่ะเพจทนายคลายทุกข์ของทนายเดชากิติวิทยานันท์ได้ประกาศถอนตัวออกจากการเป็นทนายของคุณพนิดาศรียุทธโยธินคุณแม่ของดาราสาวแตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์แล้วโดยให้เหตุผลว่ามีความเห็นไม่ตรงกันเกี่ยวกับคดีนี้อีกต่อไปหลังคุณแม่ของคุณแตงโมนะคะออกมายอมรับว่าเป็นผู้นำโทรศัพท์มือถือของคุณแตงโมให้กับบังแจ็คค่ะในขณะที่คุณมงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลนะคะก็อ้างว่าฝ่ายกฎหมายของพรรคนะคะได้รับมอบอำนาจนะคะจากคุณแม่ของคุณแตงโมเข้ามาดูแลคดีแล้วค่ะ